วันนั้นนะวันพุธนะ เวลาตี 1 3 นาทีนะ กูโดนจรวดตามนะ กูก็เลยโทรหามันนะ เออ กูเป็นคนโทรหามันนะเว้ย กูจะระแวงมันทำไมถูกไหม คุยกันรู้เรื่องแล้วนะว่า เออ กูจรวดตามมานะ เปิดบอยติมตามกูมา กระพริบสีแดงอะ เออ คุยกันรู้เรื่องเสร็จปุ๊บมันบอกว่าหลุดได้เมื่อไหร่อ่ะ ให้ไปเจอกันที่ลานจอดรถนะ ข้างหลังนะ ของหอ
พูดแบบไม่ตอแหลนะ ไม่โกหกนะ ความจริง วันนั้นนะ วันที่ว่าไอ้เหี้ยบิ๊กหลานล้อนะ มันมาเอาปืนที่ว่ากูบอกว่าเสร็จกันตี 3 แล้วมันไม่เอาอ่ะ วันสองวันมันมาเอาอ่ะ แล้วกูบอกว่าไม่เสร็จ จะเสร็จได้ไง กูระแวงแล้วกูถอดออกเลย กูเหล็กใส่ปืน เอบีใช่ไหม กูอุดทางเดินลูก เอบีอุดทางเดินลูกนะ
แค่เพียงพบ
กูบอกไม่เสร็จ มาเอาไหม
จะดีกว่านี้ใช่ไหม
ก็มาไง
พี่นักข่าว ต่อ พี่ต่อตรงเป็นไหม
ทางรถไฟก็เลี้ยวขวา ซอยแรกก่อนถึงหมู่บ้านทิวเขา